สวัสดีนะครับ วันนี้มาทำความรู้จักกับการ ย้ายชันโรง นะว่าต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับชันโรงที่เราจะย้ายนะเดี๋ยวจะพามารู้จักนะครับ ก็คือปากแตรนะครับ ลักษณะของปากแตรก็คือตัวเล็ก วันนี้กำลังจะเตรียมการชำแหละก็คือผ่านะครับ เอา มาลงกล่อง นะมาลงกล่อง ก็การเตรียมการนะครับ มีอยู่แล้วก็คือเครื่องเลื่อยขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นกล่องเลี้ยงนะครับ ที่เป็นชั้นคอนโดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้ว3ชั้น นะ3ชั้น ชั้นแรกก็คือเป็นชั้นที่เราจะต้องย้ายให้เขาเนี่ยมาอยู่ แล้วก็ ซ่อมแซมรังจนกว่ารังจะสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เปิดเป็นชั้นที่2ขึ้นมา เพื่อให้เขาเนี่ยผึ้งนะครับ อีกถาดชั้นบนเนี่ยนะก็คือซ้อนกันลักษณะเนี่ย พอเริ่มสมบูรณ์นะครับ น้ำผึ้งเริ่มเต็ม เราสามารถเก็บผลผลิตได้นะครับ ก็ วางชั้นต่อไปนะสามารถมีได้ถึง3ชั้น ถ้านะครับถ้าบริเวณนั้นนะครับเป็นพื้นที่ที่ มีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ก็จะสร้างเร็วขึ้น นะแต่ถ้าเกิดว่าแหล่งอาหารไม่สมบูรณ์ก็น่าจะต้องใช้ชั้นเดียวก่อนก็ได้นะเพื่อ ให้เขาเนี่ยสร้างให้เต็ม นะชั้นล่างก็ให้เป็นส่วนของไข่นะไข่อ่อนไข่แก่ แล้วก็น้ำผึ้งบางส่วน จนกว่าเขาจะสร้างสมบูรณ์เราก็ขึ้นมาชั้นด้านบนนะครับ เดี๋ยวมาชมวิธีการนะครับผ่าชำแหละแล้วก็ การย้ายนะครับลงกล่องอันนี้นะครับ นี่นะนอน ไม่ได้ดิ นี่มันตัวมันเยอะ นี่คือตีมันจำกัดไง แต่ถ้ามันอยู่เตะกว้างกัน แป๊บเดียวนี่
แต่นี่ไม่ขึ้นหัวนะ
ไม่ขึ้นพื้นเลยเต็มเลย
เป็นแล้วนะแต่มันตี
เราต้องวางที่เดิมครับตรงเนี้ยวางที่เดิมปุ๊บ แล้วเดี๋ยว เอาคนนี้ออก เราทำการซ้อนะครับ เดี๋ยวมันจะต้องเข้าที่เดิม เราจะย้ายจากตรงนี้ทั้งหมดนะ แล้วน้ำผึ้งนะที่มีอยู่เนี่ย ชุบน้ำผึ้งก่อนนะครับมีด เพื่อไม่ให้เจ็บ ปากแตรเนี่ยจะหาน้ำผึ้งได้ดีเหมือนกันได้เร็ว ทีนี้ผมจะเริ่มเซาะนะครับ เซาะในส่วนของไข่ ก็ต้องโดยความระมัดระวัง นะเราจะเอาจาก ที่เดิมตรงนี้ย้ายลงหลัง เริ่มกัดหูแล้วนะตอนนี้ <laughs> ไข่นางพญาดูนะครับว่ามันมีหลายฟองมากเลยเนี่ย1 2 3 4ที่เห็นฝั่งนี้ฝั่งนู้นอีกเยอะเลยแสดงว่ามันยังขยายพันธุ์ได้เยอะนะ นี่สอง สอง ให้เกิดช้ำน้อยที่สุด
นี่จะแยกเป็นช่องล่างได้ไหมหน่อยตัว ไม่ในน้ำใช่ไหม
ก็แยกดีว่าให้มันอยู่ไว้จับก่อน
ครับ
ผมย้ายมันขึ้นจันทร์ร้องอ่ะโอ้น้ำผึ้ง แล้วเราก็เอามาใส่ในช่องที่ทำใหม่ ตัวมันเยอะมาก วางเป็นแนวเดิน มันจะช้ำเยอะ นี่ไข่นางพญา
ดูตัวเราเห็นนะ
เดี๋ยวจะต้องหานางพญาด้วย ซอกเยอะเยอะ
อันนี้อีท้ายเป็นคลิปท่านเรามาต่อได้ใช่ไหมนะ
ได้ครับมาต่อได้หมดเลยนี่ก็ไข่นางพญาเยอะมากเลย ไข่นางพญานี่มีโอกาสที่จะเป็นนางพญาได้อีกนะ แล้วก็ขยายได้อีก
ไม่กี่ร้อน หนึ่งเรื่องกันเหรอ
เนี่ย
อ๋อ แต่ว่าตามการทำ YouTube ว่ากี่ร้อนกี่ร้อนกันแต่ถ้าต้องบันทึกท่ามันจะโหลดได้ตัวเองอะนะมันจะนั่นว่า
ใช่ อันนี้มันไข่เลยไข่แก่
ไข่เก๋คือที่เท้า
ไข่แก่นี่คือมันกำลังจะแตกเป็นตัว
อ๋อถ้านั่งพยาทำไม
โชคดีจังเราเจอนางพญาแล้ว ต้องหาอย่าง ยากเดี๋ยวลงรังเลยจบ มาลง
มีกี่ตัวตัวเดียวใช่ไหม
โอเคสบายใจได้เลยรังนี้
ปีเตอร์เป็นตัวเดียวใช่ไหมน้องนางพญาเล่นนางนักได้ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ไม่ตัวเดียวเดี๋ยวมันจะแตกมันจะแตกมันตัวเยอะ
ไม่พอนั่งให้นางพญาแตกมาเป็นตัวตั้งแต่ตัวนี้ตายไปไหนแล้ว
ใช่ ชั้นของไข่นะครับสายพันธุ์ปากแตร เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเลย ลำดับขึ้นไป หลังจากที่ย้ายเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการ เข้าออกตามปกติของชันโรงแล้วนะครับ นี่คือภาพที่ผมวางไว้ เดี๋ยวสักครู่เราจะต้องมาป้องกันในเรื่องของ มดด้วยนะครับ ที่จะมารบกวนในช่วงที่น้ำผึ้งเนี่ย กำลังแตกนะครับที่อยู่ด้านในของรังเนี่ยครับ เราจะต้องป้องกันในเรื่องของ ตัวมด นะเป็นอันดับแรกเลย